ท้าวเวสสุวรรณเป็นใคร ทำไมจึงมีรูปร่างเหมือนยักษ์ ท้าวเวสสุวรรณเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง และเจ้านายแห่งภูตผีปีศาจผู้มีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่ภูตผีปีศาจทั้งหลาย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่วงเล่าให้ฟัง EP ที่ 15 ค่ะ ช่วงที่จะมาเล่าเรื่องราวตำนานต่างๆ ให้กับทุกคนได้ฟังแบบสั้นๆกันค่ะ ท้าวเวสสุวรรณในภาษาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวศ ถ้าในพระพุทธศาสนาจะเรียกว่าท้าวไพศพ เป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเทพเจ้าแห่งภูตผีปีศาจค่ะ ทีนี้ลักษณะของท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นยักษ์สามขา มีฟัน8ซี่ มี4กร พระวรกายสีขาวค่ะ สวมอาภรณ์งดงาม มีมงกุฎเป็นน้ำเต้าทรงอยู่พระเศียร แต่มีรูปกายพิการ ร่างกายกำยำดูแข็งแรง รูปร่างสมส่วน มือขวาถือกระบองยาว มียักษ์เป็นบริวาร ยักษ์จะเป็นพวกกายทิพย์พวกหนึ่ง มีสันดานที่แตกต่างกัน บางตนมีสันดานดีประกอบด้วยศีลธรรม แต่บางตนมีสันดานร้าย จิตใจเต็มไปด้วยโทสะโมหะ อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นยังมีกายสีเขียว สันฐานนั้นสูง2คาวุต ประมาณ200เส้น มีอาวุธเป็นกระบอง มีพาหะคือช้าง ม้ารถ ปราสาทอาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาค ซึ่งดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์ค่ะ มีบริวารแสนโกฏนอกจากนี้นะคะตำนานท้าวเวสสุวรรณนั้น ปรากฏเชื่อมโยงกับเรื่องรามเกียรติ์ด้วยค่ะ กล่าวกันว่าท้าวเวสสุวรรณมาจากตระกูลพรหมคือพรหมธาดา พระพรหมธาดานั่นเองหนึ่งในสามเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ พระพรหมธาดามีบุตรคือท้าวลัสเตียน ท้าวลัสเตียนนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่ธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างมั่นคง ไม่ต้องการให้มีสตรีเข้ามายุ่งในเขตที่ท่านปฏิบัติธรรม จนได้สาปไว้ว่า หญิงใดก็ตามที่ยุ่งเข้ามาใกล้ เข้ามาเฉียด หรือว่าเข้ามาในเขตที่ปฏิบัติธรรมของข้า ขอให้หญิงผู้นั้นจงตั้งท้อง ต่อมาค่ะ นางอิทาวิทาผู้ไม่รู้เรื่อง วันหนึ่ง นางได้เดินเลยเข้าไปในเขตปริมณฑลปฏิบัติธรรม นางอิทาวิทาจึงตั้งท้องขึ้นตามคำสาป จึงได้ถูกนำไปถวายพระลัตเตียน จนคลอดออกมาเป็นชายชื่อ วิสลาวะ ต่อมาวิสลาวะได้แต่งงานกับนางเทพองค์หนึ่ง มีบุตรชื่อท้าวกุเวศค่ะ เรื่องนี้มีตำนานซ้อนกันกับแนวคิดหนึ่งที่บอกว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นบุตรท้าวลัตเตียน อีกแนวคิดหนึ่งกลับบอกว่าเป็นหลานปู่นี่แหละ เมื่อหาข้อยุติไม่ได้ เพราะเป็นตำนานจึงถือว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นมาจากตระกูลพรหมหรือว่าสายพรหมธาดานั่นเองค่ะทุกคน ต่อมาครั้นท้าวเวสสุวรรณกำเนิดเป็นมนุษย์ มีจิตใจใฝ่ธรรมเช่นเดียวกับบรรพบุรุษ จึงได้เข้าป่าบำเพ็ญตบะ ด้วยการอดอาหารจนสามารถบรรลุญาณสมบัติ จนพระพรหมธาดา หรือว่าพระพรหมและพระอินทร์เสด็จลงมาประทานพร แด่ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณขอพรว่า ขอให้มีอำนาจครอบงำโลก เป็นผู้รักษาโลก เป็นผู้ไม่มีวันตาย และเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ทั้งหลาย ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาโลกทางทิศหนึ่ง เป็นโลกบาล และเป็นหนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาลค่ะ ต่อมานะคะ ขอเล่าฝั่งทางด้านตำนานของพระพุทธศาสนากันบ้างค่ะ กล่าวไว้ว่าในอดีตชาตินั้นท้าวเวสสุวรรณเคยเป็นพราหมณ์มาก่อน นามว่ากุเวศพราหมณ์ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติ กุเวศพราหมณ์ได้หาเลี้ยงชีพด้วยการทำไร่อ้อย เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวย ด้วยความใจบุญจึงได้หมั่นแบ่งน้ำอ้อยนั้นให้แก่ผู้สัญจรไปมาเสมอ อีกทั้งยังแบ่งผลกำไรที่ได้ให้กับคนขัดสนยากไร้เป็นเวลากว่า 20,000 ปี และด้วยผลบุญกุศลที่ท้าวเวสสุวรรณได้บำเพ็ญภาวนาและบำเพ็ญเพียรมานับหลายพันปี พระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรแก่ท้าวเวสสุวรรณว่าให้เป็นอมตะ และเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี เป็นเทพแห่งความร่ำรวย ดังนั้นค่ะ คนจึงบูชาท้าวเวสสุวรรณเอาไว้เคารพบูชาเพื่อความมั่งคั่ง อีกหนึ่งประการตรงตามความหมายของชื่อของท่านคือท้าวเวสสุวรรณ คำว่าเวทแปลว่าพ่อค้า จึงหมายถึงพ่อค้าอันมีทรัพย์ได้แก่ทองคำ และเมื่อสิ้นอายุไขจึงไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง โดยมีนามว่ากุเวทเทพบุตร และได้เลื่อนขั้นมาปกครองขั้นจตุมหาราชาชิกาแทนองค์มหาราชก่อน หน้าที่ได้หมดบุญไป จึงเป็นที่รู้จักในนามท้าวเวสสุวรรณนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และนอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งตำนานในทางพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเชื่อกันว่าในชาติหนึ่งท้าวเวสสุวรรณนั้น ซึ่งเดิมชื่อกุเวศพราหมณ์ ได้ทำบุญกุศลมาก จนชาติต่อมาได้เกิดเป็นกษัตริย์นั่นเอง พระนามว่าพระเจ้าพิมพิสารค่ะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้เสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร จนบรรลุเป็นโสดาบัน และพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหาร ให้พระพุทธเจ้าได้เข้าไปประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม และการที่พระเจ้าพิมพิสารนั้นถวายทานบ่อยๆ จึงเป็นปัจจัยให้มีทิพยสมบัติมากมาย เมื่อได้เป็นเทวดาก็ทรงมีอำนาจมาก นอกจากตำนานทางด้านพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ ยังมีตำนานของฝั่งพราหมณ์ด้วยนะคะสำหรับตำนานของท้าวเวสสุวรรณ ตำนานฝั่งพราหมณ์เชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวศหรือว่ากุเปรันนั้นเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ค่ะ แต่ไปนับถือท้าวมหาพรหมผู้เป็นเทวดา เพราะปรารถนาจะบำเพ็ญบารมีบำเพ็ญเพียรทำให้ผิดใจกับพ่อซึ่งอยู่ในตระกูลยักษ์ ซึ่งท้าวมหาพรหมนั้นก็โปรดปรานท้าวกุเวศหรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะ จึงประทานบุษบกให้ เพื่อให้ได้ล่องลอยไปไหนมาไหนได้ตามใจปรารถนาค่ะ ก่อนที่ทศกัณฐ์จะไปแย่งบุษบกของท้าวกุเวศมาที่พระมหาพรหมประทานให้ และได้ยึดกรุงลงกาที่ท้าวกุเวศปกครองอยู่มาได้จนสำเร็จ ท้าวมหาพรหมจึงได้สร้างนครโอลกาให้ท้าวกุเวศใหม่ นี่ก็คือตำนานตามคำบอกเล่าของทางฝั่งทางด้านศาสนาพราหมณ์ หรือทางฝั่งทางด้านพราหมณ์นะคะทุกคนที่กล่าวมาข้างต้นก็จะเป็นหลากหลายตำนานจากหลากหลายเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับอดีตชาติของท้าวเวสสุวรรณนะคะ จะเห็นได้ว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่ทางด้านธรรมะ ก็เลยได้เป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะว่าให้ทานในอดีตชาตินะคะ จึงได้รับการประทานพร แล้วก็ท่านก็ขอพรจากผู้ที่เป็นพระอินทร์ด้วย หลังจากที่ได้รับพรแล้วก็ให้ดูแลทรัพย์สิน หรือว่าเฝ้าศาสนสถานต่างๆที่สำคัญดูแลทรัพย์สมบัติของสถานที่ต่างๆนะคะ นี่ก็คือความเชื่อโบราณค่ะ นอกจากนี้ความเชื่อโบราณนะคะ ก็เชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งอสูร คนโบราณจึงมักทำรูปท้าวเวสสุวรรณแขวนไว้เหนือเปลเด็กอ่อน เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันพูดผีปีศาจได้ไม่ให้มารบกวนเด็ก และนิยมทำผ้ายันรูปท้าวเวสสุวรรณ รวมทั้งทำรูปสลักท้าวเวสสุวรรณไว้ที่มีดหมอของสัปเหร่อค่ะทุกคน เพื่อกำลับวิญญาณ และยังมีผู้พกพาท้าวเวสสุวรรณนั้นทำเครื่องรางของขลังต่างๆ เพื่อป้องกันภัยจากวิญญาณอีกด้วยนะคะ เราจึงมักเห็นท้าวเวสสุวรรณที่เป็นรูปภาพของท้าวเวสสุวรรณในรูปลักษณ์ของยักษ์ ยืนถือกระบองยาว หรือไม้เท้าขนาดใหญ่อยู่ระหว่างขา เหมือนมีขาสามขาค่ะ เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณนั้น หรือว่าท้าวกุเวสมีรูปร่างพิการ จึงเป็นเหตุให้พระพรหมตั้งชื่อให้ว่าท้าวกุเวส แต่ในวรรณคดีหลายฉบับรวมทั้งตำราโบราณ ได้กล่าวตรงกันว่า อันที่จริงแล้วท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นยักษ์ที่มีผิวกายและ พระพักตร์พัสตราภรณ์นั้นสีเหลืองทองค่ะ จิตใจงดงาม จิตใจดีงาม และอุทิศตนถวายเพื่อพิทักษ์รักษาพุทธสถาน และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามวัดเราจึงมักเห็นรูปท้าวเวสสุวรรณ รูปปั้นยักษ์ที่มีหนึ่งตนหรือสองตน ยืนถือกระบอง ค้ำอยู่ตรงหน้าวิหารหรือว่าโบสถ์ที่เป็นที่เก็บของมีค่าต่างๆ โบราณวัตถุของทางวัดต่างๆนะคะ ถ้าเกิดมีตนเดียวค่ะ ก็คือท้าวเวสสุวรรณ แต่ถ้าเกิดมีสองตนก็คือบริวารของท้าวเวสสุวรรณที่คอยทำหน้าที่ปกปักรักษาบริเวณวัดนั่นเองนะคะ นี่ก็คือความเชื่อโบราณ ก่อนจะจบค่ะขอเล่าเกร็ดความรู้เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับอดีตชาติ เรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระโพธิสัตว์เสวยชาติเกิดเป็นบิดาของเด็กหญิงตาบอดคนหนึ่ง พระโพธิสัตว์รักและก็สงสารลูกสาวตาบอดคนนี้มากๆเลย อยู่มาวันหนึ่งได้ยินข่าวว่ามีหมอที่เก่งดุจเทวดา จึงเดินทางนำตัวลูกสาวตาบอดเนี่ยไปหาหมอคนนั้น เพื่อให้รักษาดวงตาของลูกสาว หมอจึงบอกว่าต้องใช้สมุนไพรชนิดหนึ่ง มาทำเป็นยา ซึ่งจะทำให้โรคตาของลูกสาวนั้นหายได้ แต่หมอไม่มีสมุนไพรชนิดนี้นะ และสมุนไพรชนิดนี้นั้นหายากมาก ต้องไปเอาในสถานที่แห่งหนึ่งที่อันตรายมาก จึงจะได้มา เมื่อคนเป็นพ่อรู้ว่าสถานที่และก็ลักษณะสมุนไพรเป็นยังไงแล้ว จึงฝากภรรยาให้ดูแลบุตรสาวคนนี้ ในขณะที่ตัวเองนั้นออกไปหาสมุนไพร ถ้าหายไปนานแสดงว่าตายแล้วแน่นอน เมื่อฝากฝังเรียบร้อยแล้ว จึงเดินทางไปหาสมุนไพร คนเป็นพ่อนั้นได้เดินทางเข้าสู่พื้นที่ของคุยหกะยักษ์ หรือยักษ์ผู้เฝ้าขุมสมบัติ ซึ่งเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณรักษาอยู่บริเวณนั้น โดยท้าวเวสสุวรรณได้ให้ยักษ์รักษาสิ่งสำคัญบางอย่าง และให้อนุญาตว่าใครเข้ามาบริเวณนี้ อาณาเขตนี้ที่เฝ้ารักษาอยู่ให้ฆ่าและจับกินเป็นอาหารได้ จึงทำให้คนเป็นพ่อนั้นอาจจะถูกยักษ์จับกินเป็นอาหารก็ได้ แต่ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ให้ปริศนาธรรมเอาไว้ว่า ถ้าผู้ใดตอบได้ห้ามฆ่าเด็ดขาด เพื่อให้โอกาสกับคนมีบุญ คนยังมีโชค ยังไม่ถึงคราวตาย ผู้มีปัญญา และคนมีธรรมะได้รอดชีวิต ซึ่งแต่ละสถานที่ท้าวเวสสุวรรณก็จะให้ปริศนาธรรมที่แตกต่างกันกับยักษ์คุยหการแต่ละตน ซึ่งยักษ์คุยหการตนนี้ได้ปริศนาธรรมชื่อว่าพรหมวิหารปัญหา ซึ่งถามว่าในพรหมวิหารทั้งสี่คือ เมตตากรุณา มุทิตา และอุเบกขา ข้อไหนสำคัญที่สุด ผู้เป็นพ่อจึงพิจารณาว่าลูกสาวของตนนั้นตาบอด นำอาหารดี เสื้อผ้าดีๆ สวยๆให้ใส่ ก็ช่วยให้มีความสุขไม่ได้ คนที่ป่วยเป็นโรคที่ทุกข์ทรมานต่อให้หาอาหาร การแสดงดีๆอย่างไร ก็ช่วยให้มีความสุขไม่ได้ คำตอบจึงไม่ใช่เมตตา จึงพิจารณาต่อไปว่าลูกสาวของตนเองนั้นตาบอด จึงไม่มีใครอิจฉาริษยาลูกสาวของตัวเองแน่ๆ ลูกสาวของตนเองนั้น ก็จึงน่าจะไม่ต้องถามหาการมุทิตา คำตอบจึงไม่ใช่มุทิตา ลูกสาวของตนเองนั้นตาบอดไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร จึงไม่ต้องการให้ใครมาวางเฉยหรือให้อภัยพอไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นแน่นอนลูกสาวของตนนั้นจึงไม่ต้องการอุเบกขา คำตอบจึงไม่ใช่อุเบกขาแต่ลูกสาวของตนนั้นต้องการพ้นทุกข์ ต้องการหายจากการตาบอดลูกสาวของเขาต้องการความกรุณา คำตอบจึงต้องเป็นกรุณาแน่ๆเมื่อคิดไตร่ตรองดีแล้วและได้คำตอบแล้วว่าเป็นกรุณาผู้เป็นพ่อจึงตอบคำถามยักษ์ไปว่าคำตอบคือกรุณาฝั่งยักษ์จึงเฉลยว่าถูกต้องแล้วจึงฆ่าคนเป็นพ่อไม่ได้ตามคำสั่งของท้าวเวสสุวรรณว่าผู้ใดที่ตอบคำถามได้จะต้องปล่อยตัวไป ยักษ์จึงถามผู้เป็นพ่อว่า ท่านมาที่นี่ทำไมต้องการสิ่งใด ผู้เป็นพ่อจึงตอบไปว่าต้องการสมุนไพรลักษณะเช่นนี้ไปรักษาดวงตาให้แก่ลูกสาวยักษ์ผู้รู้จักสมุนไพรต้นนี้ดีจึงชี้บอกให้ผู้เป็นพ่อคนเป็นพ่อจึงได้นำต้นสมุนไพรและกลับบ้านไปเพื่อนำสมุนไพรไปให้หมอหมอก็ทำการรักษาดวงตาของลูกสาวจนหายเป็นปกติ ดังนั้นในพุทธคุณนะคะพุทธคุณทั้ง3คือปัญญาธิคุณกรุณาธิคุณบริสุทธิคุณหนึ่งในนั้นคือกรุณาไม่ใช่มุทิตา ไม่ใช่เมตตาไม่ใช่อุเบกขาเพราะกรุณาเป็นธรรมที่สำคัญที่สุดในพรหมวิหารสี่นั่นเองค่ะ ใครที่อยากไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคนองค์ท้าวเวสสุวรรณในไทยที่เราเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เราจะแนะนำนะคะก็มีหลากหลายที่เลยที่เราไปบ่อยๆก็จะเป็นวัดจุฬามณีที่สมุทรสงครามแล้วก็ที่อุดรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแนะนำวัดต่างๆนะคะให้ทั้งในเขตกรุงเทพแล้วก็เขตรอบๆนะคะก็คือ วัดจุฬามณีที่สมุทรสงครามค่ะหรือถ้าในกรุงเทพก็จะมีวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะวัดสุทธาธารามแล้วก็วัดที่เป็นวัดบางชันนะคะวัดไผ่เงินโชตนารามวัดพรหมรังสีแสมดำวัดบัวขวัญพระอารามหลวงนนทบุรีวัดพังม่วงจังหวัดสุพรรณบุรีวัดหงทองและวัดวีระโชติธรรมาราม แล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอายุ100ปีวัดโพใหญ่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมวัดมิ่งเมืองจังหวัดน่านวัดปทุมบูชาจังหวัดปราจีนบุรีวัดศรีสะทองวัดพระราหูจังหวัดนครปฐมวัดลาดบัวขาวจังหวัดราชบุรีแล้วก็ที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีค่ะหรือว่าที่วัดอื่นๆนะคะที่ไม่ได้กล่าวมาก็ตามนะคะที่เราอยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปได้นะคะสำหรับใครที่นับถือในท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีต้องบอกว่ามีอยู่4ปางนะคะทุกคนให้สามารถเลือกบูชาได้ถ้าเป็นปางพระพรหมสูตินะคะก็ปางนี้ก็จะเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ชั้นพรหมรูปกายขององค์ท่านก็จะมีสีเหลืองทองค่ะสีทองแล้วก็สวมใส่ภูษาสีทองเหมือนกันอำนวยชัยให้แก่ผู้ที่มาขอในเรื่องของโชคลาภเงินทองค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นปางจตุมหาราชจะเป็นปางที่เราคุ้นเคยกันดีเป็นยักษ์ร่างใหญ่ดูหน้ากำยำซึ่งปางนี้จะมีรูปกายองค์ท่านสีเขียวออกดำนะคะสวมใส่ภูษาสีเขียวปางนี้ก็จะมี เป็นความเชื่อเกี่ยวกับการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายคุ้มครองให้แคล้วคลาดหากใครกำลังดวงตกหรือว่ามีสิ่งที่ไม่ดีครอบงำอยู่นะคะเจ็บป่วยยังหาสาเหตุไม่ได้แนะนำให้มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางยักษ์นี้ก็คือปางจตุมหาราชค่ะ ต่อมาค่ะก็คือปางเทพบุตรสูติเทพค่ะปางนี้จะเป็นเทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะรูปกายขององค์ท่านก็จะสีทองสวมใส่ภูษาสีแดงค่ะอำนวยชัยให้แก่ผู้ที่มาขอในเรื่องของความรักคู่ครองต่างๆค่ะทุกคนปางสุดท้ายนะคะก็คือปางมนุษย์ปางนี้จะช่วยให้การดำเนินชีวิตราบรื่นทำสิ่งใดก็ไม่มีอุปสรรคนั่นเองค่ะนี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณทั้ง4ปางที่ให้เลือกบูชาได้ที่วัดจุฬามณีใช่ไหมคะเผื่อใครที่ไปครั้งแรกแล้วงงว่าทำไมท้าวเวสสุวรรณมีหลายจุดจังเลยสรุปว่าองค์ไหนเป็นองค์จริงจริงๆแล้วคือมีหลายปางนะคะอาจจะต้องไหว้ทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่าเราอุตส่าห์ไปแล้วนะคะ ส่วนวิธีในการไหว้บูชาตามความเชื่อแบบปากต่อปากก็คือการจุดธูปและนำดอกไม้สีแดงนั่นเองค่ะทุกคนคือวิธีนะคะคือเราจะจุดธูป9ดอกค่ะแล้วก็ดอกกุหลาบ9ดอกนะคะ แล้วก็สมาทานศีล5สวดคาถาชินบัญชรตามด้วยบูชาท้าวเวสสุวรรณบทบูชาท้าวเวสสุวรรณค่ะแล้วก็ขอพรได้ทั้งโชคลาภการเงินการงานแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องประสบความสำเร็จแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนั่นเองค่ะทุกคนและนี่ก็คือ กำเนิดอดีตชาติของท้าวเวสสุวรรณตามความเชื่อของศาสนาต่างๆและ วิธีการไหว้ท้าวเวสสุวรรณรวมถึงชี้จุดว่าเราควรที่จะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่ไหนได้บ้างที่เราใกล้ๆนะคะ จบแล้วค่ะทุกคนหวังว่าจะได้รับความเต็มอิ่มกับความเพลิดเพลินนะคะ ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย